ในโลกออนไลน์ที่หลายๆ คนฝันว่าอยากจะมีรายได้หรือมีผู้ติดตามมากมาย จนหลายๆ ครั้งอาจจะสร้างคอนเทนต์แผลงๆ หรือเสี่ยงต่อชีวิตเพื่อให้เกิดเป็นไวรัล แต่บางคนไม่ได้โชคดีเสมอไป อย่างในคลิปที่เพิ่งเห็นนี้ เป็นการที่แทนเนอร์คุกพยายามไปแกล้งคนส่งอาหาร จนเขายิงใส่เพื่อป้องกันตัว โชคดีที่ยังไม่ตาย แต่ยูทูบเบอร์หลายคนไม่โชคดีแบบนั้น และนี่คือยูทูบเบอร์ที่เสียชีวิตขณะที่ถ่ายทำวิดีโอ เปโดร รูอิส ตราบใดที่คุณยิงที่หนังสือ ผมจะไม่เป็นอะไร เอาน่า แบตใกล้จะหมดแล้ว เข้ามาใกล้ๆสิ ยิงตรงนี้ หยุดก่อนที่รักหยุดก่อน นี่คือคำพูดสุดท้ายของเปโดร รูอิส ที่อัดไว้ในคลิปวิดีโอเสี่ยงตายของเขา เปโดรหนุ่มวัย 22 ปี ที่อยากจะให้วิดีโอของเขากลายเป็นไวรัล แต่กลับต้องพบจุดจบจากการสร้างคอนเทนต์ของตัวเอง เปโดรเกิดมาจากครอบครัวที่ยากจน ตั้งแต่เล็กจนโต เขามีชีวิตค่อนข้างลำบาก จนกระทั่งได้มาพบกับโมโนลิซาเปเรส ที่กลายมาเป็นคู่ชีวิตของเขา พวกเขาคบกันนานถึง 6 ปี มีพยานรักหนึ่งคน และมีลูกในท้องของโมนาลิซาอีกหนึ่งคน โมนาลิซาเองก็มีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง เนื้อหาของวิดีโอเป็นเรื่องเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันของเธอ เมื่อโมนาลิซาตั้งท้อง เปโดรเริ่มสร้างช่อง YouTube ของตนเอง และเริ่มถ่ายทำวิดีโอคู่กันกับเธอ เปโดรฝันถึงวันที่เขาจะมีผู้ติดตามถึง 300,000 คน เขาเอ่ยถึงความฝันนี้ในวิดีโอสุดท้ายที่ถ่ายร่วมกันกับเธอ นี่นำไปสู่การวางแผนคอนเทนต์สร้างไวรัลของเขา เขาวางแผนที่จะให้โมนาลิซายิงที่หน้าอกของเขาในระยะใกล้ โดยใช้เพียงแค่หนังสือเล่มหนาๆเป็นเกราะกันไว้ เขาเคยทดลองยิงหนังสือมาก่อนหน้านี้ และมั่นใจว่ากระสุนจะไม่ทะลุหนังสือแน่นอน ตอนแรกโมนาลิซาไม่เห็นด้วยและไม่ยอมทำ แต่หลังจากที่ทะเลาะกันเป็นเวลานาน1 เดือน เธอจึงยอมทำตามแผน ในวันที่ 26 มิถุนายน 2017 พวกเขาเริ่มถ่ายทำวิดีโอ เปโดรเตรียมปืน Desert Eagle หนึ่งในปืนพกที่มีอานุภาพรุนแรงมากที่สุด พร้อมกับสารานุกรมขนาดใหญ่ เขามั่นใจในการถ่ายทำครั้งนี้มาก ตราบใดที่โมนาลิซายิงถูกหนังสือ เขาจะปลอดภัย การถ่ายทำมีพยานมากกว่า 30 คน รวมทั้งลูกของทั้งสองคน ตอนแรกโมนาลิซาลังเลไม่ยอมยิง และบอกให้เปโดรขยับห่างออกไป แต่เขารบเร้าให้เธอเหนี่ยวไก เมื่อกระสุนถูกยิงออกไป มันไม่เพียงแต่ทะลุหนังสือ มันยังทะลุหน้าอกของเปโดร เธอรีบโทรแจ้งเหตุฉุกเฉิน แต่มันก็สายเกินไป เปโดรเสียชีวิตขณะที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล โมนาลิซาถูกตัดสินจำคุก 6 เดือน จากข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา ห้ามครอบครองอาวุธปืนอีกต่อไป และห้ามไม่ให้นำวิดีโอนี้ออกไปหารายได้ หลังจากเหตุการณ์นี้ 10 เดือน YouTube ได้แบนเนื้อหาการเล่นแผลงๆ ที่จะก่อให้เกิดอันตรายหรือการเลียนแบบ ทิโมธี วิลส์ เมื่อการเล่นพิเรนทร์จากการแกล้งเป็นโจรเพื่อถ่ายทำวิดีโอ กลายมาเป็นหายนะ เมื่อเจอคนจริงยิงสวนกลับมา ทิโมธีเกิดวันที่ 1 มิถุนายน ปี 2000 เขาอาศัยอยู่กับยายของเขาและสนิทกับคนในครอบครัว แต่ไม่มีใครในครอบครัวเลยเคยได้ยินเรื่องที่เขาอยากจะดังบน YouTube เพื่อหารายได้ และคิดว่าการเล่นแผลงๆของเขาเป็นเพียงการเกาะกระแสสร้างไวรัล แต่ปัญหาคือการเล่นแผลงๆของเขาไม่ธรรมดา เขาชอบเล่นพิเรนทร์แบบสุดโต่งเพื่อให้ได้ยอดวิว และหลายๆ ครั้งมันขัดกับกฎระเบียบของ YouTube แต่เขาไม่ได้สนใจ เพราะเขาไม่ได้อยากได้เงิน เขาเพียงแค่อยากจะดัง ในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ปี 2021 ทิโมธีกับเพื่อนไปที่สวนในชานเมืองเล็กๆของแนชวิลล์เพื่อถ่ายวิดีโอ พวกเขาวางแผนว่าจะแกล้งเดินเข้าไปหาคนแถวนั้น แล้วทำตัวเป็นอันธพาลและหาเรื่องไปจนกว่าคนนั้นจะกลัว จากนั้นพวกเขาจะหัวเราะและเฉลยออกมาว่ามันเป็นเพียงการล้อเล่นเท่านั้น แต่พวกเขาดันไปเล่นผิดคน ทันทีที่พวกเขาไปถึงสวนก็เริ่มแผนการ โดยเข้าไปจ้องหน้าผู้ชายคนหนึ่งและเริ่มตะโกนว่าเงินอยู่ที่ไหน หลังจากนั้นไม่กี่วินาที ชายผู้นั้นก็ยิงเขาที่ศีรษะ เขาเสียชีวิตทันที ในขณะที่เพื่อนของเขาวิ่งหนีไป เมื่อตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ ชายคนนั้นให้การว่าเขาเหนี่ยวไกปืนเพื่อป้องกันตัว และไม่รู้ว่านี่เป็นการเล่นตลก สุดท้ายไม่มีการตั้งข้อหากับคนที่ยิงทิโมธี และนี่เป็นบทเรียนให้พ่อแม่ควรตรวจสอบเสมอว่า ลูกๆของพวกเขากำลังทำอะไรอยู่บนโลกออนไลน์ อัลเบิร์ต ไดเลน จากการถ่ายคลิปเดินขึ้นเขาที่น่าจะเก็บภาพความสวยงามของทัศนียภาพ กลับกลายเป็นจุดจบของนักสร้างคอนเทนต์ อัลเบิร์ต ไดเลน เกิดเมื่อวันที่ 15 กันยายน ปี 1998 ในประเทศเดนมาร์ก ความฝันตั้งแต่วัยเด็กของเขาคือการได้ท่องเที่ยวรอบโลก และดูสถานที่ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และสัมผัสกับวัฒนธรรมที่แตกต่างจากประเทศของตนเอง เมื่ออายุได้ 18 ปี เขาได้เริ่มสร้างช่อง YouTube โดยสร้างคอนเทนต์ตลกและมิวสิกวิดีโอ จนอีกไม่กี่ปีต่อมาเขาดังเป็นพลุ มีคนรู้จักอย่างกว้างขวาง หลังจากได้รับรางวัลในเทศกาลภาพยนตร์เดนมาร์กจากช่อง YouTube ของตัวเอง อัลเบิร์ตมีผู้ติดตามมากกว่า 224,000 คนบน Instagram และมีผู้ติดตามมากกว่า 170,000 คนบน YouTube วิดีโอหลายอันของเขามีคนเข้าไปดูมากกว่า 1 ล้านครั้ง จนในวันที่ 28 กรกฎาคม 2021 อัลเบิร์ตพร้อมด้วยเพื่อนๆ พากันไปเดินที่เทือกเขาแอลป์ของอิตาลี เพื่อทางพักผ่อนและถ่ายวิดีโอจากบนยอดเขา และนำมาแชร์ผู้ชมของเขาบนช่อง YouTube ในขณะที่เขาปีนขึ้นไปและพยายามเก็บภาพวิว เขาลื่นและตกลงมาที่ความสูงมากกว่า 650 ฟุต เพื่อนๆของเขาโทรแจ้งหน่วยฉุกเฉินทันที แต่เนื่องจากอยู่ในภูมิประเทศที่ลำบากต่อการเข้าถึง เฮลิคอปเตอร์จึงไม่สามารถหาตำแหน่งที่แน่นอนของเขาได้อย่างรวดเร็ว จนเมื่อทีมช่วยเหลือเห็นเขา มันก็สายเกินไป เขาเสียชีวิตด้วยวัย 22 ปี ในขณะที่กำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง เพื่อนฝูงและแฟนๆ ต่างเข้ามาแสดงความอาลัยต่อการเสียชีวิตของเขาบนโซเชียล และทางการได้เตือนคนอื่นๆว่า การเสี่ยงอันตรายในการถ่ายรูปหรือวิดีโอโลดโผนในสถานที่แห่งนี้ มันไม่คุ้มกับชีวิตที่ต้องเสียไป แกรนท์ ทอมสัน เมื่อเจ้าของช่อง YouTube ที่มีคนดูมากกว่า 1,000 ล้านครั้ง มีผู้ติดตามมากกว่า 11 ล้านคน ติดตั้งกล้องไว้ที่ตัวก่อนที่จะออกไปถ่ายทำการกระโดดร่มร่อน แต่เกิดอุบัติเหตุจนทำให้หม่งโลก พร้อมกับกล้องที่ยังบันทึกภาพการเสียชีวิตไว้ แกรนท์ ทอมสันเกิดเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน ปี 1976 ในประเทศแคนาดา ครอบครัวของเขาให้ความสำคัญกับความคิดสร้างสรรค์ และการสร้างนวัตกรรมต่างๆ แกรนท์เป็นนักบินของสายการบินหนึ่งนานถึง 11 ปี ก่อนที่จะเข้าสู่ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และเกษียณในที่สุด เขาเริ่มสร้างช่อง YouTube ในวัย 34 ปี ช่องของเขามีชื่อว่า The King of Random เป็นช่องที่นำเสนอคอนเทนต์เกี่ยวกับ Life Hack หรือการใช้เทคนิคสร้างสรรค์ต่างๆ มาช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้น และยังมีการนำเสนอการทดลองผาดโผนต่างๆ ในวันที่ 29 กรกฎาคม 2019 แกรนท์ได้ไปเล่นร่มร่อนในรัฐยูทาห์ แต่เมื่อเขาไม่ลงจอดหลังจากที่เวลาผ่านไปแล้ว1ชั่วโมง และไม่รับโทรศัพท์ที่พกติดตัว ครอบครัวของเขาจึงโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานในอำเภอ การค้นหาจึงเกิดขึ้นโดยการติดตามสัญญาณ GPS โทรศัพท์มือถือของเขา แต่เมื่อไปถึงจุดที่มีสัญญาณก็พบว่าแกรนท์ได้ตกลงมากระแทกพื้นเสียชีวิตแล้ว ถึงแม้ว่าวิดีโอที่เขาติดไว้ที่ตัวจะบันทึกภาพอุบัติเหตุไว้ได้ แต่ไม่มีการนำออกมาเปิดเผย แต่ก็มีข่าวว่าในช่วงที่เขาบิน มีกระแสลมรุนแรงทำให้ร่มร่อนมีปัญหา แฟนๆต่างมาไว้อาลัยให้กับเขา และในปัจจุบันเพื่อนและคนในครอบครัวของเขาก็ยังทำช่อง YouTube อยู่ และมีผู้ติดตามมากขึ้นจนถึง 12.4 ล้านคน เกรก พลิต แม้ว่าชายคนหนึ่งจะแข็งแรงมากแค่ไหน ผ่านการฝึกฝนเป็นหน่วยจู่โจมในกองทัพสหรัฐ หรือเพื่อนๆจะให้ฉายาว่าซูเปอร์แมน แต่ก็ไม่สามารถวิ่งได้ไวกว่ารถไฟที่กำลังวิ่งมา เกรกเกิดเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน ปี 1977 เขาเป็นนักกีฬาตัวยงและเก่งในฟุตบอล มวยปล้ำ กอล์ฟ และด้วยความที่เขาเป็นคนบ้าระห่ำและไม่กลัวอะไร ทำให้เพื่อนๆเรียกเขาว่าซูเปอร์แมน เกรกสร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับการออกกำลังกายใน YouTube จนมีคนติดตามมากกว่า 175,000 คน เขาเป็นที่รู้จักมากมายในฐานะ fitness guru และไปออกรายการทีวีโชว์ และแสดงหนังหลายเรื่อง อย่างเช่นคนเหล็กภาค 4 ในวันที่ 17 มกราคม ปี 2015 เขาได้ไปถ่ายวิดีโอโฆษณาเครื่องดื่มชูกำลังที่เขากำลังผลิตขึ้น ที่บนรางรถไฟแห่งหนึ่ง เขาพยายามให้ได้ภาพที่ดีที่สุด จึงพยายามวิ่งบนราง ในขณะที่รถไฟวิ่งมาจากด้านหลังของเขา แม้ว่าพนักงานขับรถจะบีบแตรเตือน แต่เขาก็ยังคงวิ่งต่อไปจนถูกรถไฟชน เหตุการณ์ทั้งหมดถูกบันทึกด้วยกล้องที่ติดตั้งอยู่ในห้องของหัวรถจักรรถไฟ จากการตรวจสอบวิดีโอตำรวจรายงานว่าเกรกอาจจะเข้าใจผิดว่าขบวนรถไฟกำลังวิ่งอยู่บนอีกรางที่ขนานกัน แต่ในความเป็นจริง เขาวิ่งอยู่บนรางรถไฟที่กำลังวิ่งมาทำให้รถไฟชนร่างของเขาจนเสียชีวิต และนี่คือยูทูบเบอร์ทั้ง 5 คนที่พยายามถ่ายวิดีโอเพื่อให้ได้คอนเทนต์ที่ดีที่สุด แต่กลับต้องมาเสียชีวิตจากการถ่ายทำ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ